あいやいや。
3 เทคนิคอ่านหนังสือเตรียมสอบทำให้คะแนนดีขึ้น สวัสดีค่ะ ก็พบกับช่องญาญ่า Channel นะคะ วันนี้นะคะญาญ่ามี 3 เทคนิคมาแนะนำทุกๆคนเวลาอ่านหนังสือเตรียมสอบนะคะญาญ่าเชื่อว่าทุกๆคนน่าจะใกล้สอบกันแล้วนะคะ เป็นสอบปลายภาค ของญาญ่าสอบวันที่ 11 12 13 พฤศจิกายนนะคะ แล้วตอนนี้ญาญ่าก็เริ่มอ่านหนังสือแล้วเพราะว่าถ้าเราไปอ่านอีกทีตอนใกล้สอบมากๆเนี่ยมันจะทำให้เราเครียดได้นะคะ แต่ว่าญาญ่าก็เคยทำเหมือนกันนะ แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มพยายามอ่านหนังสือแล้ว ก็คือ3เทคนิคหลักๆ ก็จะมีอ่านเขียนและก็ทบทวน เราไปดูแต่ละขั้นตอนกันเลยดีกว่านะคะ ขั้นตอนที่1ขั้นตอนการอ่าน เชื่อนะคะว่าทุกคนก็ต้องอ่านหนังสือกันทุกคน ถ้าใครอยากได้คะแนนดีๆ มันเป็นขั้นตอนเบสิกมากๆเลยนะคะ การอ่านเนี่ย แล้วก็วิธีทำให้แบบเราจำง่ายๆขึ้นก็เอาปากกาไฮไลท์โทนอ่อนๆมา ขีดไว้ มาเขียนไว้แบบจะได้เตือนความจำเราได้นะคะ เป็นข้อความที่สำคัญด้วย ขั้นตอนที่2ขั้นตอนการเขียน ทุกคนก็แบบอ่านเอาทุกอย่างที่เราอ่านมาเขียนลงในสมุดของเราที่เตรียมมาไว้นะคะ ของย่าก็จะเป็นสมุดอันนี้ แต่ย่าแนะนำให้ตกแต่งสวยๆนะคะ เหมือนแบบนี้ ตกแต่งสวยๆ เพราะว่ามันจะมีผลกระทบต่อ ข้อที่3นะคะ ขั้นตอนการทบทวน 3นะคะ ขั้นตอนการทบทวน ขั้นตอนนี้นะคะ เป็นขั้นตอนที่สำคัญอยู่พอใช้ได้เลยนะคะ ก็คือขั้นตอนนี้จะทำตอนใกล้จะสอบนะคะ แบบประมาณ 2-3 วันใกล้จะสอบแล้วก็เอาขึ้นมาทบทวน ก็คือขั้นตอนนี้จะเอาหนังสือกับสมุดที่เราเขียนสรุปไว้มาทบทวนพร้อมกันเลย ก็จบไปแล้วนะคะกับ3ขั้นตอนนี้ แต่ว่าย่าเคยทำเนี่ย ย่าทำมาประมาณ 2-3 ปีแล้วนะคะ วิธีนี้ก็คะแนนก็ดีมาก ดีมากขึ้นนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย